จ้าเพื่อนๆ การที่พายุสิถูกตั้งชื่อหรือว่าสิตั้งชื่อนั่นตั้งชื่อนี่นะจ้าเพื่อนๆ ก็สิมาเล่าให้ฟังจ้า <laughs> การที่พายุจะถูกตั้งชื่อ มันสิต้องมีความแรง คือจั่งลมพัดมานี่ละจ้า พายุดีเปรสชัน เพราะว่าดีเปรสชันนี่สิบ่มีการตั้งชื่อจ้า การที่พายุสิถูกตั้งชื่อ มันสิต้องมีความแรง หรือว่าสิต้องมีการพัฒนาตัว กลายเป็นพายุโซนร้อน จากนั้นก็สิหยิบชื่อพายุโซนร้อนที่ถูกตั้งไว้ มาใส่เป็นชื่อพายุ เมื่อวานเป็นพายุ Depression ระดับ 2 แต่บ่มีชื่อเด้อจ้าเพื่อนๆ และตอนนี้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง พายุเป็นพายุระดับ 1 เมื่อใดก็ตามที่ว่ากลายเป็นพายุโซนร้อนถึงสิหยิบชื่อมาใส่จ้าเพื่อนๆ จั่งคำว่าพายุที่เพิ่นเว้ากันทั่วไปนะจ้า คือว่าพายุหีโกรธ พายุดอหอม พายุหีต่ง <laughs> จ้า เพิ่นกะเว้าสนุกขึ้นมา เฮ็ดมาเป็นเพื่อล้อเลียนให้ขำขันไปจ้าเพื่อนๆ พายุเนี่ยก็ตั้งชื่อเป็นมงคลจ้า ชื่อดอกไม้ ชื่อสัตว์ แล้วก็ชื่อต่างๆ จ้า ที่ม่วนๆ จ้า ก็สิบ่ตั้งชื่อเป็นหีโกรธ ดอหอม หีต่งไปนี่จ้าเพื่อนๆ ก็สิเว้าตรงๆ ไปเลยจ้า <laughs> ก็อัปเดตล่าสุดเมื่อวานนี่เวลา 18 นาฬิกานี่ก็ชื่อพายุจันทร์หอมเด้อจ้า เพิ่นได้เคลื่อนตัวไปที่ญี่ปุ่นแล้วจ้า พายุจันทร์หอมนี่ก็เป็นดอกไม้ของประเทศลาวจ้า สปป.ลาว เพิ่นตั้ง พายุโซนร้อน อันเพิ่นก็สิได้เป็นระดับความรุนแรงต่อไป ก็สิใส่ชื่องวดหน้าว่า ลินฟ้าเด้อจ้าเพื่อนๆ ก็มาเว้าเรื่องพายุให้เพื่อนๆ ได้ฟังจ้า ก็สิเป็นจั่งซี้ พาเพื่อนๆ ไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแน่จ้า ที่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ที่พายุดีเปรสชันที่กลายเป็นความกดอากาศไปแล้วจ้าเพื่อนๆ ก็สิเข้ามา 7 8 9 มื้ออื่นจ้า มื้อสุดท้ายจ้าเพื่อนๆ <laughs> สนุกสนานกันไปเรื่องพายุ จ้า นี่เด้อบรรยากาศเพื่อนๆ ความมืด จ้าเพื่อนๆ นี่ บรรยากาศ นี่จ้า อึมครึมไปหมดเลย